สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็สิเป็น นั่งกับพื้นเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เฮาของออกหลายแล้วเฮาบ่ค่อยมีหยังหลายปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันอยู่บ้านมื้อนี้อันสิพา แพ็คของบางอย่างเนาะ แต่ว่าเฮาไปซื้ออันนั้นมาเนาะค่ะพี่น้อง นี่แนวกันกระแทกเนาะ กันกระแทกแบบนี้ แล้วเฮาจะเอาเป็นบางส่วนกลับบ้าน คือแบบนี้เนาะ มันยังใหม่อยู่ เสียดายเนาะ เฮาบ่ทันได้ใส่เนาะค่ะพี่น้อง หม้อ คือว่าเฮาจะมาห่อเนาะ แล้วก็ กระทะก็ยังใหม่อยู่ เฮาใส่ได้บ่จักเทื่อเองเนาะค่ะพี่น้อง คือแบบของใหม่ๆทั้งนั้นเลย แต่ก็จะเอาไปเป็นบางส่วนเนาะ เฮาบ่ได้เอาไปหลาย แล้วก็อันนี้ค่ะพี่น้อง บ่ได้แพง แต่ว่าเป็นตาฮักเนาะ อันซื้อมาจากเยอรมันเนาะค่ะ คล้ายๆก็แบบว่าบุดดา ปิดหู ปิดตา ปิดปากเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันก็เลยซื้อแนวกันกระแทกมาจะห่อกลับบ้านเนาะ เพิ่นเป็นตาฮัก อันก็เลยอยากเอาไปเนาะ แต่อันก็ย้านมันแตกมันหยังเนาะ แต่เฮาก็เลยจะมาห่อกันเนาะค่ะ ห่อกันกระแทก แต่ว่า หลายคนอาจจะสงสัยหรือว่าบ่เคยใส่ โอ้ ขอโทษค่ะ กันกระแทกแบบนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้อง อันก็เลยจะมาบอกว่า อันนี้อันตัดออกแล้วเนาะ ตัดออกจากหั้นเนาะ เขาใส่จั่งใดกันกระแทก มันจะมี พลาสติกกันกระแทก มันจะมีสองด้านเนาะค่ะ ด้านที่เป็นตุ่มๆเนี่ยค่ะพี่น้อง ด้านที่เป็นตุ่มๆกันกระแทก กับตรงนี้มันจะเป็นด้านเรียบนะคะพี่น้อง หลายคนอาจจะสงสัยว่าต้องใส่จั่งใดเนาะ <laughs> อันหาข้อมูลเองค่ะ ตอนแรกอันห่อแล้ว อันห่อหม้อไปใบหนึ่งกับห่ออันนี้ไปอันหนึ่งละ อันก็เลยค่ะมาแกะออกเนาะ เพราะว่าอันห่อผิดทางค่ะพี่น้อง ก็คือว่าการห่อที่ดี เฮาต้องเอาด้านนี้ใส่ เอาด้านตุ่มนี่ใส่ ใส่สุขภัณฑ์เนาะค่ะ เพราะว่าด้านตุ่มมันจะกันกระแทกเนาะ แต่ว่าตอนแรกนะ อันไปห่อแบบอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอาด้านตุ่มออกข้างนอก บัดเวลาเฮาติดผัก ติดสกอตเทป ติดเทปเนี่ย มันก็ติดยาก ติดบ่ได้ อันก็เลยถอดออกใหม่ อันก็ว่า เอ้ย มันต้องห่อจั่งซี้แท้เลย อันก็ไปหาข้อมูลเขาห่อจั่งซั้นอีหลีค่ะพี่น้อง เอาด้านเรียบออกข้างนอก เอาด้านที่เป็นตุ่มเข้าข้างใน เพราะว่าด้านที่เป็นตุ่มมันจะป้องกันกันกระแทกได้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง คือว่าเฮาบ่เคย อันปกติอันเดินทางหลายเทื่อละอันก็บ่เคยใส่บ่เทื่อเนาะห่อกันกระแทกแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันก็สามีก็ถามพ่อใหญ่นี่ว่าพ่อใหญ่นี่เขาเอาด้านใดใส่ พ่อใหญ่นี่บอกว่าเอาด้านตุ้มใส่สุขภัณฑ์เด้อ darling เฮาก็บ่เชื่อเขาเฮาถามแล้วเฮาก็บ่เชื่อเขาว่ามันแม่นอยู่บ่พ่อใหญ่นี่นี่ฉันต้องห่อจังซี่เอาด้านเรียบใส่เซยค่ะพี่น้อง บัดเอาไปเอามาติดสกอตเทปบ่ได้ <laughs> เฮาก็เลยต้องรื้อออกใหม่หมดซุอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย อันจะลองมาห่อให้เบิ่งเนาะเอาอันนี้ก็แล้วกัน กระทะเนาะ เสียดายเนาะค่ะพี่น้องกระทะมันยังใหม่อยู่เนาะอีหยังมันยังใหม่อยู่บัดนี้เฮาก็จะเอาด้านที่เป็นตุ่มใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือ ไผสิเอาจักซ้อนก็ได้กันกระแทกจักซ้อนก็ได้เนาะคันเฮาอยากให้มันกันกระแทกโดนๆเนี่ยเฮาก็เอา หนาๆแน่เฮาก็เอาสองซ้อนก็ได้นะคะพี่น้อง หมายถึงว่า เอากันกระแทกสองเทื่อแบบนี้เนาะสองซ้อนติดกันก็ได้ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเอาด้านเรียบออกเนาะ ด้านเป็นตุ่มเข้าข้างในเนาะ เดี๋ยวอันสิตัดอันนี้ขออนุญาตตัดสกอตเทปก่อน อันน่ะก็แพ็คของไป เป็นบางอย่างเนาะค่ะบ่ได้เอาหลายแฮงปานใดแล้วก็ เสียดายของเนาะเพราะว่าเฮาให้เขาฟรีก็หลายบัดนี้เฮาก็ บางอย่างที่มันบ่ได้หนักมันเบาๆของที่เฮาใส่ในครัวเรือนแบบนี้อันก็จะเอาไปเนาะเสียดาย พอเอาไปได้ก็เอาไป แล้วเฮาก็ซื้อน้ำหนักเพิ่มอีก20กิโลเนาะค่ะพี่น้อง20กิโลก็ อาจจะ240เหรียญเนาะ อันซื้อน้ำหนักเพิ่ม 20กิโลต่างหากเนาะ แท้จริงเฮาบินไปเขาก็ให้30กิโลแล้วเนาะค่ะ บัดทีนี้เฮาก็ซื้อน้ำหนักเพิ่มอีกเนาะ เพราะว่าได้ขนของเป็นบางส่วนที่ เฮาสามารถใส่ได้อยู่แท้จริงมันก็มีแนวใส่ได้หมดนั่นแหละอยู่บ้านเฮาแต่ว่าเฮาเอา ตัวที่มันบ่ได้หนักแล้วก็ตัวที่จำเป็นที่เฮาต้องใส่เนาะแบบนี้ เห็นบ่คะพี่น้อง อันเอาทางเรียบ ออกมันก็สิติดผ้าก๊อซง่ายเนาะสกอตเทปง่ายกว่ากัน ตอนแรกอันก็ไปห่อแบบนั้นแหละเอาทางเป็นตุ่มออกค่ะพี่น้อง มันก็ติดผ้าก๊อซบ่ได้แหมสกอตเทปมันก็ติดยาก นี่ค่ะ คือเฮาก็ เดี๋ยวอันจะห่ออีกรอบนึงเนาะค่ะ กันกระแทก เป็นตุ่มก็สิอยู่ข้างในเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันสิห่ออีกรอบนึงนี่แหละค่ะพี่น้อง ขออนุญาตไป ห่อของกันกระแทกก่อนนะคะ เพื่อจะเตรียมกลับเมืองไทยเหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นละค่ะพี่น้อง อาทิตย์ นั่นแหละอาทิตย์ก็อีกบ่จักมื้อนี่แหละเดี๋ยวเราก็จะกลับเมืองไทยแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็พยายามสิ ฟ้าว เมียนฟ้าวเก็บฟ้าวหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะคะพี่น้องเนาะ อันนี้อันอาจจะเอาสองทบเลยเนาะ บุตรดาหน่อย <laughs> ปิดหูปิดจมูกปิดตานะคะตาหักเนาะอันเลย พาเพิ่นไปนำเนาะ ไปอยู่ศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะ <laughs> ศรีสะเกษ บ้านเฮาบ้านเฮา เต็มกับ นี่กะอันนั้นแน่แต่อย่าหนาแน่แต่อย่าให้ เฮาเอาประเภทว่าบ่อยากให้แตกเนาะเฮาก็เลยอาจจะห่อหนาๆแหน่น้อยๆ อย่าเพิ่งปุกปักปุกปักติล่ะ ไว้ไปกันกระแทกอยู่ในเครื่องบินพู้น ไปปุกปักปุกปักอยู่เครื่องบินเด้อ ต้องไปเจอกระเป๋าเขาอีกหลายอัน <laughs> ทับทับทับกันเนาะคะ ไปค่ะมื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละอันขออนุญาตไปห่อของ สำหรับกันกระแทกเนาะคะเพื่อจะกลับ ห่อของกลับบ้านเฮานะคะพี่น้องเนาะ เอาไปซ้ำที่เอาไปได้บ่ต้องเอาไปหลายนะคะพี่น้อง ขออนุญาตค่ะงานหลายแห่งส่งนี้บ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ